ครับสวัสดีครับตอนนี้มาที่สวนน้ำนะ Wonder land นะครับที่สวนสาธารณะ Hatyai นะครับจะเห็นได้ว่านะคนเยอะแยะมากนะครับ ก็มาซื้อตั๋วก่อนนะครับ ซื้อตั๋วบริเวณนี้นะครับ อะไรนะ อ่าโอเค ด้านได้
น้องมีเสื้ออะไรบ้างอ่ะ
ไม่เช็คก็มีเทคนิคบริเวณนี้ครับผู้ผู้ใหญ่สองผู้ใหญ่สองร้อยบาทเด็กหนึ่งร้อยนะครับเด็กขนาดไม่เกินเก้าสิบนะครับฟรีนะ
เข้าไปเลย
ก่อนเร็ว
เข้าไปก็ไม่ได้ใช่ไหมคะคนที่ไม่จ่ายตังค์
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะ สามารถดูโฟร์ดีได้ด้วยนะคะ
จ้างจ้าง
คนรอบสี่
จ้าง
นะคะแล้วก็
เข้าได้เหรอ
เด็กๆฟรีต้องปั๊มก่อนนะครับปั๊มที่มือก่อนนะฮะนี่คือ อ่าผ่านเดิม
เอาต้องปั๊มทุกคนเลยเหรอ
อืม ปั๊มก่อนนะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ปั๊มเสร็จแล้วก็ ปั๊มอีกทีเดี๋ยวไม่ชัดแต่เดี๋ยวเนี่ย
ประเทศไทยและก็สวนน้ำค่ะ
โอเคก็มีสามอย่างมี โฟร์ ดี ด้วยมีสามมิติด้วยนะครับแล้วก็มีลักษณะนะครับคุณสามารถซื้อราคาสองร้อยบาทนะครับเราสามารถดูเล่นน้ำก็ได้นะครับแล้วก็ดู โฟร์ ดี ก็ได้นะครับหรือว่าดูสี่อ่าสี่สี่มิติก็ได้นะครับหรือว่าดูมายากลก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับ คือสามารถดูได้หมดเลย อะไรคะ โอ้คุ้มมากครับมาได้เลยครับที่สวนสาธารณะ Hatyai นะครับก็มีลักษณะนะครับในการเล่นสวนน้ำก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นดูหนังสามมิตินะครับ สี่ ดี ก็นะไอโดมก็ได้นะครับสี่มิติโดมนะครับหรือว่าจะดูมายากลก็ได้นะครับ ถ้า สี่ ดี มาดูแว่นที่นี่ก่อนนะครับอ่ารับแว่นที่นี่เลยครับโอ้โหแล้วก็มาคืนที่นี่ด้วยนะครับ อ๋อ โอ้โหคุ้มมากก็คือสองร้อยนี่ดูได้สามอย่างเลย ก็สรุปว่านะครับก็มาได้เลยที่นี่นะครับทีเดียวจบเลยนะครับได้สามอย่าง
จริง
โอ้โอเคสวนน้ำปิดสองทุ่มนะแล้วก็เข้าไปดูสี่มิติก่อนนะโดยการใช้แว่นตานะเนี่ยแว่นตานะ
ป๊อปเอาเวนตา
เอาแล้วครับ
ปิดจ้องตุ่มไม่รู้ว่ามันเล่นลูกกันตอนเย็น ฮะ เอาวันเละเราวันเย็น
อ่าไปดู
แต่ว่าไม่อยากคนเสียกลุ่ม เออ
อ่า
เดี๋ยวไปเดินแลโคตรเสียโคตรดีก่อนเลย ไป ไปเดินในตรงนี้นะ
เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยนะครับอ๋อเยอะแยะนะวันนี้วันวันวันอาทิตย์นะครับคนมาเยอะแยะครับ อืม ชดชดชด ครับเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงทางเดินทำให้แบบขยะลงไปข้างล่างได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องนะครับบริเวณนี้ก็เป็นลักษณะนะครับรับ สมาร์ท อ่า เร็วเร็วอ้าว ดูแว่นสามมิตินะครับ ขอฝากของไว้ก่อน น้องเนสมาเลยค่ะ ฝากของบริเวณนี้นะรองเท้า นี่นะฮะ ข้างบนก็ได้โอ้โหต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับอ่าแล้วก็ฝากของเอาไว้นะครับ ไป แหวงในกับของเขากับ <laughs> อ่า โอเคนะครับ เอาวิ่งกันแล้วนะครับเอาไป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  อืม อ๋อแล้วครับเราไปดู โฟสี่เดย เอาแล้วครับฝากของเรียบร้อยแล้วนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับดูว่า เงื่อนไขในการดูนะฮะมีอะไรบ้างนะเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ย โอ้มี โอ้โหสวยงามนะฮะ บรรยากาศ ไหนอะแว่นตาบ้างอะ อ๋อ ใส่แว่นตานี้ โอ้โห ตอนนี้ผมดูนะครับใช้ใช้ใช้ ลักษณะใส่ ใส่แว่นตานะดูเหมือนสามมิตินะครับเนี่ยจริงๆเลยนะสวยงามนะครับก็มาได้เลยนะ ดีไซน์ดีมาก ทางเดินครับ อืมโอ้โห มันเป็นมีความลึกนะฮะ นะครับก็เป็นลักษณะนะครับ สี่มิตินะครับดูนะครับดูเหมือนมีมิตินะครับ สวยงามนะฮะ มันเป็นมุมนะครับเป็นมุมแล้วก็ลักษณะเป็น อ่าเป็นวงกลมนะครับแต่ว่าเป็นมิตินะมันเป็นมุมฉากนะ โอ้โห เราต้องใส่แว่นตานะมันจะนูนขึ้นมานะเนี่ย นี่แว่นตาตรงนี้นะแว่นตา โอ้ถ้าเราไม่ใส่แว่นตามันไม่นูนขึ้นมานะโอ้โหเยี่ยมมากเขาทำไว้ นี่นะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะเขาทำ เป็นลักษณะอยู่เหมือนเราอยู่ในถ้ำนะครับ อ่า โอ้ ไม่น่ากลัวนี่เป็นฟินเนี่ยต้องใส่แว่นตา ใส่แว่นตามันดูลักษณะมันลอยขึ้นมานะฮะ โอ้โหสวยงามนะเนี่ย มันมีจุดจุดพอยต์นะจุดให้ยืนอยู่ด้วยนะ อืม
เบียร์บ้าง
ต้องหามุมนะในการถ่าย โอ้ย มันเหมือนต้องห้ามอยู่เออมันเหมือนเป็นแบ็คไลท์เอ้าแม่ท้ายไปเลยไม่เผื่อ เอายืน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  อ่า ต้องหามุมของมันนะฮะ นี่มุมของเขานะครับ อืมสวยงามเอามาดูตรงนี้นะครับ เออไม่กลัวลูกไม่กลัวนี่ป้าอุ้มอยู่ ไอเวิลด์นะครับเป็นลักษณะนะต้องใส่แว่นตานะไอเวิลด์ ก็สวยงามดีนะครับเขาสร้างไว้ อืม บางบางกลัว
ไม่ปล่อยเลย
สู้เร็วแทง เอาละครับ ขณะนี้ผมใส่แว่นตาแล้วรู้สึกมันจะมีแบบเป็นเป็นร่องเป็นร่องของเลนนะฮะ มันอยู่ที่แว่นตาพิเศษนะครับที่ในการจัดฉากนะ เรามาดูนะฮะ เอาไปดิเอาไป ไปอยู่ไหนลูกโอ้มันเป็นเหมือนการนูนขึ้นมานะโดยการใช้แว่นตาทำมิตินะฮะมันโผล่ขึ้นมานะ อืมสวยงามนะ อ้าวไปอยู่นี่อยู่นี่ก่อนนี่นี่มัมม่ามัมมี่นี่นี่ อ่ะหนึ่ง สอง เอาละสวย เราต้องใส่แว่นตานะไม่ใส่แว่นตามันไม่นูนขึ้นมานะดูเหมือนลักษณะเป็นลักษณะแบบปกตินะ นี่สวัสดีถ่ายรูปเลยครับหันหน้ามาหนึ่ง บังคับถือไว้หนึ่งสอง สามสวยงาม อืม ไอ้ฟรีนมังเนาะ มันจะมีหลายฉากมากนะครับมันเป็นแบบเหมือนการนูนขึ้นมาเขาคิดยังไงกันไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันอยู่ที่แว่นตานะไม่ต้องใช้อะไรมากครับไม่ต้องถ่ายรูปแค่ตัดถ่ายภาพให้เป็นลักษณะเป็น backlight นะฮะ แล้วตัวอักษรมันจะขึ้นมานะครับตัวการ์ตูนจะขึ้นมา ก็ถือว่าสวยดีนะที่เขาทำ โอ้โห คุณต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับสำหรับที่นี้นะครับ ไอโดม นะครับ โฟร์ สี่ ดี นะ นี่นะครับมีหลายตัวมากนะครับเนี่ย ไม่ใช่แบบเหมือนกับที่ สี่มิติที่ในแถวบริเวณที่ ตลาด กินเวนะไม่ใช่คนละแบบนะตัวนี้ใส่แว่นตามามันดูออกมาข้างนอกจริงเหมือนกับอยู่ในหน้าจอทีวีออกมานะครับเหมือนกับพวก แอล จี นะครับ นะครับมันเป็นลักษณะแบบนี้นะมันจะนูนขึ้นมามันจะดูแบบคล้ายๆแบบแววขึ้นมานะฮะ เราต้องดูสองตานะแต่ว่ามันดูได้ตาเดียว นี่นะครับ ลองมาดูด้วยตัวเองนะมันดูลักษณะโอ้โหคุณต้องดูด้วยสองตาดูตาเดียวไม่ได้นะเนี่ย มันดูออกมาจริงนะเนี่ย ไม่ลองไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้โหเหมือนกับ ก้อนหินขึ้นมาลอยนะเนี่ย อะไรเนี่ยมันทำยังไงก็ไม่รู้นะครับ พอใส่แว่นตามันเหมือนกับก้อนหินอยู่ในเวหานะครับ ต้องมาได้ตัวเองนะที่ ไอโดมที่ Hatyai นะครับ นี่นะครับสวยงามจริงนะ โห เหยื่อหยิบขึ้นมานะ นะครับ โอ้ย โฟร์ ไอ ดี ขึ้นมานะครับ โอ้โหสวยสวยงาม อืม อืม โอ้ย นี่นะครับ นะครับเหมือนกับที่โหอนาคอนด้านะครับตัวนี้ใหญ่มาก มันลอยออกมานะครับเนี่ย มันอยู่ที่แว่นตานะ จุดจุดมันมีจุดที่ถ่ายรูปด้วยครับที่บริเวณนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลูกผมใส่แว่นตาด้วยนะโอ้โห ดูด้วยสายตาตัวเองนะครับมันจะออกมาจริงๆเลยเนี่ยเนี่ย ไม่รู้ทำยังไงเนี่ยลักษณะของเขา ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ขึ้นพาด้วยนะมาให้ได้ครับมาเที่ยวได้ที่ โฟร์ ดี นะครับสี่มิติที่สวนสาธารณะนะครับที่สวน สาธารณะที่ Hatyai นะครับ ลองดูใส่แว่นตาดูนะครับ คุณต้องดูสองตานะครับดูตาเดียวก็ไม่ได้นะ เอามาดูด้านหลังผมนะครับโอ้โหมันมีหัวเอเลี่ยนนะเนี่ย โอ้โห เหมือนมันหยิบขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าดูด้วยกล้องนะมันดูปกตินะครับ ผมไม่รู้ว่าแว่นตาเขาทำยังไงนะครับทำให้พอผมใส่แว่นตาดวงตาผมมันจะมีลักษณะเป็น ตัว ตัวอักษรนะครับ ที่ในหน้าจอนะครับ มันจะเป็นลักษณะมี มีแสงนะ แล้วมันพยายามเป็นภาพเรียงๆกันนะครับ โอ้โห นะครับ มาให้ได้นะครับที่นี่สไปเดอร์แมนนี่โผล่ขึ้นมาจากกำแพงเลยนะเนี่ย